นี่ กินข้าว
ซินนี่จะกินร้านพี่ขาม
ถ้ากับข้าวบ้านนี่มันไม่อร่อย วันหลังก็คงต้องหากินเองกันบ้างละ
คุณแม่ครับ ถ้าเราไปนั่งกินนอกบ้านเนี่ย แล้วคุณแม่จะไปด่าใครล่ะครับ
แมวหน้าพาที
ทำไมอ่ะ ก็พูดเรื่องจริงอ่ะ นัดกินข้าวกันทีไร ไม่เห็นจะมีใครได้พูดอะไรสักคำ มีแต่คุณแม่นี่แหละ พูดพูดพูดอยู่คนเดียว นี่ถ้าพวกเราไม่มานั่งให้คุณแม่ด่านะ ผมว่าคุณแม่นี่คงจะเส้นเลือดในสมองแตกตายไปแล้วมั้ง
พาที พี่ขอเหอะ ปกติก็ทำพฤติกรรมทุเรศพออยู่แล้ว นี่อยู่บนโต๊ะกินข้าว ช่วยอยู่สงบสงบแล้วฟังคุณแม่พูดด้วย
แล้วทำไมอ่ะ
นี่ถ้าทุกคนทำตัวดีๆเหมือนกับแพนเตอร์นะ คุณแม่ก็คงไม่มีอะไรว่า แต่ถ้าคุณแม่ยังมีเรื่องให้ว่าอยู่นี่ก็คงต้องพิจารณาตัวเองหน่อยนะครับ
โอ้ย ไม่มีใครเก่งเท่าลูกแล้วครับ นี่ถ้าพระพุทธเจ้าเกิดมาเดือนที่79ลูกมึงนี่เกิดมาเดือนที่19เลยป่ะวะ ฮะ เก่งชิบหายนี่ มึงคอยดูลูกชายกูนี่ เกิดมาเดิน moonwalk โชว์มึงเลย โอ๊ย นั่งตบผมเหรอ
ในเมื่อพ่อแม่คุณไม่สั่งสอน ฉันสั่งสอนให้เอง
ด่าพ่อด่าแม่กูเหรอคิดว่ากูไม่กล้าไงวะคิดว่ากูไม่กล้าเหรอ ห่าเอ้ยห่า มองอะไรมองอะไรเล่า ฮะไม่มีกูกระทืบได้นะเว้ยมาดิ
จิตสะกดแค้นดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31 และแอป oneD
สมัคร oneD พรีเมียมดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย